เหมือนทอมดัง ทำไมวันนี้เหมือนทอม
ตกปลานี่ได้ปลาตัวเบ้อเริ่มเลย
โอ้ควรเปลี่ยนเป็นกางเกงแบบมาก
ไอ้เหี้ย
เห็นน้ำก้นควายเจ้าก็ได้น้ำก้นควายสดเอ้ย
สวัสดีครับ นี่ผมคือแบคิว ผมจะโชว์วิธีการเอาตัวรอด บนเขาภูกระดึงนี้มีโอกาสรอดน้อยมาก หากคุณไม่มีแรงเดิน คุณต้องหาสารอาหาร จากซ้ำทั่วไป เราต้องหาแหล่งน้ำ เมื่อเราเจอซ้ำเราก็จะซื้อน้ำแดก น้ำก็จะอัพราคาขึ้นเรื่อยๆ ถ้าคุณแดกน้ำเยอะ คุณก็จะไม่มีตังค์แดกน้ำตามข้างบน คุณต้องหาแหล่งน้ำธรรมชาติ
เนี่ยต่อ จากการพูด
อาจจะได้แดกหนอน หอบแดกแล้ว มีแรงพูดแล้วครับ ทีมตะกล้องของผมก็เช่นกัน ตอนนี้
ดูโค้งหน้าครับ
หน้าถอดสีไปแล้ว
ดูโค้งหน้าครับ
ฮะ
คิวเชิญดูโค้งหน้าครับ
แบกิวจะพูดไม่ออก
ไหนครับ เอาเข้าใจเอากอไผ่บังไว้นะ
โอ้เย็ดเป็ดครับ ก็เข้าใจเอาต้นไผ่บังไว้ มีป่าข้างทางนี่สิครับ คุณจะเห็น บ้องไม้ไผ่ มันสามารถนำมาตัดใช้งานได้ดีเลยแหละ โจ้พอจะมีมีดกระเกียงไหม
อร่อยแล้ววะ
เราต้องหาสมุนไพรแถวนี้ มาใช้กับบ้องไม้ไผ่ แล้วก็จะนอนอยู่แถวนี้แหละ ไปเถอะกูเหนื่อยแล้วกูไม่อยากเป็นแบกคิวแล้ว
โอ้ยเจ๊ โอ้ย
โอ้ ชะนีเริ่มโวยวายแล้ว กูวิ่งก่อน แม่งขวิดกูแล้ว มันจะขวิดกูแล้ว
โอ้
บอกแล้วให้ warm ให้ warm
กู warm แล้วนะ
วอร์มมาตั้งแต่ซ้อมแรกแล้วชิบหาย
พวกกู warm มาเยอะแล้วนะ
เนี่ยสิ่งที่ไม่คาดคิด
เกิดขึ้นได้ทุกที่ค่ะ
แม่กูคิดไว้แล้วแหละว่ามันต้องน่าจะเป็นอยู่แล้วขนาดเนี้ย
ก็ไม่พักเลยอ่ะ
ต้องขยับ อย่าเร่งอย่าเร่งค่อยๆค่อยๆ
เตรียมร่างกาย
ตอนนี้ 5 โมงเย็น 21 นาที
ถึงแล้ว
ถึงแล้วก็คือหลังเปเราขึ้นมาจาก
หลังแปรไอ้สัตว์
ข้างล่างหลัง <laughs> แป
เปพ่อ หลังเปต้องเยแล้ว
เรามาตั้งแต่ 11 โมงเช้า
สูงมาก
แล้วก็บรรยากาศตอนนี้จริงๆก็คือ
แม่งหนาวที่หายเลย
มัน
ประมาณ 15 องศาได้ตอนนี้
แดกอ่ะ
มันได้ยิน
บ้าไม่ถึงหรอก
เสียงลมนะ ถ้าอยู่กันเงียบๆมันได้ยินเสียงลมแบบฟู จริงๆอ่ะ
ลมมันพัด
มันเหมือนแบบว่าเหมือนที่เราเคยดูในโฆษณา
ไม่ นักขับเขาบอกว่าเอ้ยไม่ใช่นักขับคนเดิน
นั่นแหละ
ที่นี่เหรอ
ทางเขาบอกว่า
แบบโฆษณาไงแบบว่า
ต้องเดินอย่างคนเมา
อ๋อ
อยู่บนเขาแล้วมันมีแบบฟูฟูแบบ
ถึงจะไม่เหนื่อย
มึงแดกข้าวสารหรือแดกข้าวสวยอ่ะ
ได้ยินเสียงลม
ได้ยินจริงๆ
แดกข้าวสารหรือแดกข้าวสวยอ่ะ
ตอนแรกคิดว่า
เติมโซต้า
คิดไปเอง
แต่ตอนนี้เราต้องไปหา
ที่พักก่อน
จะบอกว่า
เอาหน้าเข้ามาสิ
ตกดินหนีไปแล้ว
ผู้ร่วมเจน
ผู้ร่วม
ผู้ร่วมเจน
สัตว์เขาเรียกผู้ร่วมชะตากรรม
เจน
ชะตากรรมเป็นไงไม่
ชื่อทริปอะไรคะชื่อทริปอะไร
ลองพูดสิว่าเขาบอกว่า
ทริป
แดกทุกซัม
อะไรนะ เขาบอกว่าอะไรนะ
ชื่อทริปที่เปลี่ยนตลอด
คนที่ไม่มีไม้เท้าตะคริวจะขึ้น
ใช่ทีเด็ด
คนที่ไม่มีไม้เท้าตะคริวจะขึ้นกูเสือกมีไม้เท้าคนเดียวตะคริวขึ้นกูเลย กูก็งง
สัมผัสได้ถึงพลังหมอก ที่ตีเข้าหน้า
โอ้เย็นเย็น ฟังเสียงก็จะได้ยินเสียง ฝนนะฝนได้ยินเสียงฝนอยู่
ได้กลิ่นด้วยอ่ะ หอมหอม
กลิ่นฝนกลิ่นไอฝนไง
กลิ่นมาม่านะ
อ๋อเหรอมีข้างบนนี้มีจำหน่ายอยู่เป็นมาม่าโอวัลตินแล้วก็กาแฟ
<laughs> ราคาเท่าไหร่
ราคาอันนี้ไม่รู้แต่ได้ยินมาว่ากาแฟแก้วเล็กๆที่เราเห็นกันก็25 บาท กาแฟร้อนนะครับ ไม่มีใครกินกาแฟเย็น เราก็จะกลับจากผานกแอ่นนะ เขาบอกว่าที่เนี่ยจะเป็นวิวที่สวยที่สุดสำหรับการดูพระอาทิตย์ขึ้น
แต่ถ้าเป็นของตกนี่เป็นลมสัก
ของภูกระดึง ผาลมสัก
ใช่
ต้องไกลจากที่พักเต็นท์
ที่เราพักกันอยู่อะค่ะ
ใช่9 กิโลเมตร
คือถ้าให้เราไปก็คือมันไม่ทัน
ซึ่งมันมีจักรยานให้เช่าอยู่
ใช่
เช่ารู้สึกจะ60 บาทต่อคัน
แพง
เริ่ม
ไม
ให้เช่าตอน8 โมงเช้า
่ เขาบอกว่าไม่ใช่60 บาท
เหรอ
เขาบอกเกือบ200 300อ่ะ
เลิกครับเลิก
น่าจะใช่นะ
ค่ะ
ที่คนในห้องน้ำเขาบอกมา
อ่า
ลักษณะภูมิประเทศของภูกระดึงเนี่ยมันจะเราไปดูเป็นแผนที่แบบกว้างๆนะ เราจะเหมือนว่าเป็นรูปคล้ายๆหัวใจ
ใช่แล้ว
นะฮะ บนอุทยานแห่งชาตินี้ประกาศเป็นพื้นที่ป่าสงวนโดย รัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะ
แล้วก็จากที่เราขึ้นมาเขาจะมีลวด
ลวดไฟฟ้า
เออเพื่อกันไม่ให้พวกสัตว์ป่าเช่นช้างอะไรอย่างเงี้ย
ช้างเนี่ย
สัตว์ที่ตัวใหญ่อะเข้าไปในเขตของ ที่ทำมาหากินของชาวบ้านเขา
มันก็ไม่ได้ถูกของเรานะ เพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นบ้านของสัตว์ป่า
ใช่
เราเข้ามาอยู่อาศัย
แต่ว่าเรา เรามาอาศัยเขาอยู่
โหหมอกหนามาก
หนาวขนลุกแล้วเนี่ย ในแต่ละระดับความสูงแต่ละซัมอ่ะ มันก็ จะมีป่าหลากหลายชนิดตามระดับชั้นไป เพราะว่า ตามความสูงมันก็จะเป็นแบบว่าความชื้นแต่ละระดับเนี้ย
ยิ่งสูงความชื้นก็ยิ่งเยอะ
มีผล สภาพภูมิอากาศก็จะเป็นแบบว่า เป็นไปในตามแนวภาคอีสาน แต่จะได้รับลมมรสุมอ่ะ
ใช่
ฝั่งตะวันออกและตอนใต้ของภาคอีสาน ช่วงที่เปิดฤดูการท่องเที่ยวเนี่ย ก็จะเป็นช่วงที่ 1 ตุลาคมถึง 31
ตุลาคมถึง 31 พฤษภา
พฤษภา จะปิดขายตั๋วขึ้นช่วงประมาณบ่ายโมงตรง
ช่วง บ่ายโมง
แล้วก็ห้ามนักท่องเที่ยวขึ้น หลังบ่าย 2 โมง
เรา
นี่เขาจะบอกเราว่า ตั้งแต่ที่เราขึ้นมาถึงซัมแฮกนะ ตอนนี้ซัมแฮกเป็นซัมแรก นี่เป็นชั้นหินแต่ละชั้น ก็ว่ากันไปเกิดจากการทับถม แต่
มึงว่ามันสมมากี่ปีวะ
ละเนี่ย นี่ไงเขาบอกอยู่
ฮะ
แหกตาดูสิครับ นี่
190 ล้านปีแล้วเหรอ
ยิ่งต่ำสุดก็ยิ่งทับถมเยอะนาน
แล้วเขารู้ได้ไงว่าเขาเกิดยุคนั้นเหรอวะคนทำป้ายอย่างนี้
อ้าว เขามาจากธรณีวิทยาเอาข้อมูลมา
ไม่ใช่เขาตาย10
โธ่
ชาติแล้วเขาก็เลยรู้
<laughs>
โคตรเสื่อมเลย
ขาเริ่มเดี้ยงแล้วค่ะ
นี่ งงอะสิว่าทำไมมีแต่คำว่าซ้ำ
จะเป็นน้ำซับน้ำซำคนแต่ก่อนผู้เฒ่าผู้แก่คนแต่ก่อนภาษาพื้นบ้าน เราจะเรียกน้ำซับน้ำซำน้ำมันจะซึมมาตามช่องหินช่องอะไรเนี่ย
ครับ ขอบคุณครับ
มันจะมีตลอด
ยาว แล้วชื่อแต่ละซ้ำนี่มันมาจากไหน
ก็คนพื้นบ้านคนที่หลังมาตั้งขึ้นมา
ตั้งกันขึ้นมา นี่คือสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อน
ไปเดี๋ยวพาไปหาอะไรกิน
บอกเลยนะว่า หน้าตาเหมือนกันทุกซ้ำ
ไม่มาเป็นแฟรนไชส์ทุกซ้ำ
แต่ราคานี่แพงขึ้นเรื่อยๆอืม
แต่งขึ้นตามระยะความสูง ไต่จากระดับ
เพราะว่าเขาต้องหาบขึ้นไปไง
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.